สวัสดีครับผมสานุภูมิรัตน์นะครับเป็นกรรมการผู้จัดการดูแล Racquet Club นะฮะโดยความรับผิดชอบโดยตรงก็คือดูแลหน้าผาจำลองในส่วนของ Urban Playground Climbing ความเป็นมาดั้งเดิมเนี่ยในตัวของ Racquet Club เองเนี่ยเราเปิดมา 35 ปีได้แล้ว โดยเป็นธุรกิจที่คุณปู่กับครอบครัวในฝั่งของคุณพ่อ คุณป้า คุณลุงเนี่ยเริ่มทำกันมานะฮะตอนแรกเราก็เริ่มมีสระว่ายน้ำเทนนิสคอร์ตแบดแล้วก็ fitness center ในส่วนของหน้าผาจำลองหรือ Urban Playground ของเราเนี่ยเป็น product ใหม่ ซึ่งเราเพิ่งเปิดมาได้ประมาณไม่ถึง 2 ปีประมาณปีครึ่ง คือความจริงเนี่ยตัวของหน้าผาปีนเขาเราเนี่ยเราเริ่มทำมาตั้งแต่ปี 2006 ตอนที่เริ่มทำส่วนตัวของผมเองไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพนะฮะก็เลยไม่ได้เข้ามา ทำตรงนี้ด้วยตัวเอง เราก็ มีการ outsource ให้เจ้าอื่นเข้ามาทำแต่ทีนี้เรามีการได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหน้าผาใหม่ แล้วทำออกมาใหม่ๆแล้วเห็นจากเทรนด์ในต่างประเทศเนี่ยเราก็ มองว่ามันมีโอกาสที่เราจะปรับปรุงจากเดิมที่เราเคยมี แล้วก็ rebrand product ของเราใหม่ ก็เลย เริ่มมาเป็นในเรื่องของ Urban Playground Climbing Racquet Club เนี่ยเราทำ กีฬาอยู่หลายประเภทอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่กีฬาที่ทำอยู่อย่างเช่นพวกแบดมินตันว่ายน้ำเทนนิสเนี่ยเป็น conventional sport คือเป็น traditional sport มากกว่า คือคนเล่นกันมานานแล้ว แต่ว่าทีนี้เนี่ย ส่วนตัวผมเองผมได้มีโอกาสได้ไปเจอกับกีฬาปีนหน้าผาในต่างประเทศ แล้วก็ ชอบมากๆ แล้วก็พอกลับมาเมืองไทยก็พบว่าเมืองไทยยังไม่มียิม ปีนหน้าผา อย่างน้อยก็คือไม่มียิมที่อยู่ใน full scale ใหญ่พอที่จะรองรับ ตลาดที่กำลังเติบโตตรงนี้ได้ เราก็เลยมองว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสนะที่เราจะได้เข้ามาทำนะ จะว่าไปแล้วตั้งแต่ทำธุรกิจนี้มาถือว่าทุกอย่างเป็นไปได้ราบรื่นมาก เพราะว่าเราเข้ามาในตลาดซึ่งกำลังเติบโตกำลังใหม่ แล้วก็เมืองไทยไม่มี เพราะฉะนั้น ในเรื่องของอุปสรรคเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นในเรื่องของการแนะนำให้คนได้รู้จักกับกีฬาใหม่ๆ แต่ว่าในเรื่องของ feedback ที่ได้มาเนี่ย ดีมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะนะฮะถ้าเรามองดูเทรนด์ปัจจุบันค่อนข้างที่จะ receptive กับกีฬาใหม่ๆ receptive กับ สิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้เขาสามารถที่จะแข็งแรงได้ดูดี แล้วก็สนุกไปในตัวนะเพราะฉะนั้นพอเราเอา product นี้มา present ให้กับคนในยุคปัจจุบันก็เป็นได้รับความสนใจ อย่างมากนะฮะซึ่งตัวผมเองตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ แต่ว่าเราเปิดมาได้ปีครึ่ง ตอนนี้นี่คือดีกว่าที่ผมคิดว่าจะทำได้ภายใน 3 ปีด้วยซ้ำไป ผมว่าอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นความโชคดีของเราก็คือว่า ได้มีโอกาสไปเห็นประเทศอื่นๆ ถ้าเราดูอย่างที่อเมริกาอย่างเงี้ยหรือว่าที่ยุโรปหรือว่าสิงคโปร์เองก็แล้วแต่ เทรนด์ของคนที่มาปีนเขาเนี่ยมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ในอดีตที่ผ่านมาถ้าเกิดขอผมย้อนกลับไปสัก 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ยิมปีนเขาแม้แต่ในอเมริกาเอง หรือว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นยิมเล็กๆเป็นยิมซึ่งอยู่ในโรงรถเอยอยู่ในห้องแถวเอยไม่ใหญ่มาก แล้วคนที่จะมาปีนในยิมพวกนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ปกติปีน outdoor เป็นหลักนะฮะแต่ว่าพอยิมเริ่มพัฒนาใหญ่ขึ้นมี fitness center มีโยคะสตูดิโอเข้ามาเนี่ย เริ่มมีนักปีนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามา ซึ่งไม่ใช่กลุ่มที่ชอบปีน outdoor แต่เป็นกลุ่มซึ่งอาจจะไม่อยากที่จะไปลำบากอยู่ outdoor แต่ว่ายังอยากที่จะลิ้มลองของกีฬานี้ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า gym only climbers ตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่ามันมี potential มากที่จะทำตลาดตรงนี้ แล้วก็ทำให้มันโตขึ้นมา พอเราเปิดตรงนี้ขึ้นมา เราก็พยายามที่จะโฟกัสในการ offer product ของเราให้กับ gym only climber ลูกค้าไม่เคยมีประสบการณ์ปีนเขามาเลย เรามีตั้งแต่ intro class มี intermediate class เราสอนเทคนิค จนกระทั่งเราสอน advanced level เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับในอดีต ในอดีตคือคนที่ไม่เคยปีนเขาอยากจะลองปีน มันไม่มีที่ที่เขาจะได้เรียนรู้ แต่สิ่งที่เรา offer มาตรงนี้ก็คือสถานที่ซึ่ง จะสามารถพาคุณไปตั้งแต่ วันแรกที่คุณเคยปีนเขาไปจนถึงวันที่คุณ ปีนได้ดีเก่งที่สุดได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่เราพยายามจะทำ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็คงจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ 20-40 แต่ว่าลูกค้าที่เป็นเด็กก็เยอะพอสมควร อย่างช่วงนี้ก็ เป็นช่วงปิดเทอมของโรงเรียนเด็กอินเตอร์ เพราะฉะนั้นก็จะมีลูกค้าเด็กอินเตอร์มา พ่อแม่พาลูกมาปีนเยอะพอสมควร คนบางคนอาจจะเป็นกลุ่มซึ่งไปเล่นโยคะมาก่อน ไปเล่นต่อยมวย ตอนนี้ก็อยากหาลองอะไรใหม่ ๆ มา ซึ่งปีนเขาก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้เหมาะเจาะพอดีนะที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือว่าผมคิดว่าลูกค้าจะเป็นผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิง แต่ว่าหลังจากเปิดมาปีกว่า ลูกค้า 70% ของเราเป็นลูกค้าผู้หญิง ผู้ชายน้อยกว่า กลับดูเหมือนว่าผู้หญิงให้ความสนใจกับกีฬานี้มากกว่าผู้ชาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเองก็แปลกใจเหมือนกัน เรามีหลายแพ็กเกจคือถ้าเป็น day pass เฉยๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 525 บาทสำหรับ weekend นะฮะถ้า 525 บาทเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกอย่างตั้งแต่ตัวหน้าผาปีนเขาเอง fitness center ของ Racket Club แล้วก็สระว่ายน้ำเทนนิสอยู่ได้ทั้งวัน ถ้าต้องการครูสอนเราก็มีคลาส intro class อันนั้นก็1คลาสหนึ่ง1ชั่วโมง คิดค่าเรียนคนละ 500 บาท อุปกรณ์เราก็มีให้เช่าหมดนะฮะถ้าบางคนชอบอยากที่จะเป็น member ระยะยาว ก็สามารถทำได้แต่ 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน ไปจนถึง 1 ปีนะฮะอันนี้เป็น member ระยะยาว ซึ่งเรามีแพ็กเกจรองรับสำหรับความต้องการของลูกค้าในทุกระดับ จะว่าไปแล้วเนี่ยที่แถวนี้นี่คือ perfect ที่สุดสำหรับธุรกิจนี้เพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มซึ่งลูกค้าก็ อาจจะ สมัยใหม่หน่อย มีฐานรายได้ที่สูง แล้วก็สามารถที่จะ afford ได้ แล้วก็มีความเป็นทันสมัยก็คือ receptive กับอะไรใหม่ๆ กับกีฬาใหม่ๆและอยากที่จะลองของใหม่ BTS SkyTrain ก็มาใกล้ๆรถใต้ดินก็ไม่ไกลมาก เพราะฉะนั้นเราถือว่าอยู่ใน location ที่ โชคดีมากสำหรับเรา ถ้าพูดถึงปีนเขาเนี่ยถ้าคุณลองปีนดูนะคุณจะพบว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการปีนเขาเนี่ยคือ routes ก็คือเส้นทางการปีน คือถ้าเห็นหินสีๆที่ขึ้นไปแปะติดอยู่บนหน้าผาให้คุณปีนเนี่ย มันคือเส้นทางการปีนนะฮะแต่ละเส้นทางก็จะมีความยากง่ายที่ต่างกัน แล้วการที่จะเอาหินขึ้นไปติดได้เนี่ยคนที่ทำก็ต้องมีการคิดว่าจะบังคับให้นักปีนปีนยังไง ขยับตัวยังไง position ตัวยังไง ความสนุกของการไม่สนุกความไม่สนุกของการปีนเนี่ย ขึ้นอยู่กับอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ quality ของ route ที่ set feedback ที่ได้ก็คือว่า route ของเราเนี่ยสนุกมากนะฮะ ทีม set route ของเรา ถูกได้รับเชิญไปจัด route แข่งขันชิงถ้วยพระราชทานเอ่ย X Game บ้าง ตลอดเวลาที่ผ่านมานะฮะส่วนตัวผมเองเนี่ยผม ได้โอกาสไปปีน หน้าผาปีนเขาจำลองที่ต่างประเทศมาหลายที่ แต่ว่าต้องบอกว่า route ของเราเนี่ยติดอันดับ top นะฮะ สนุกมากถ้าจะปีนแล้วมันทำให้คนอยากที่จะกลับมาลองอีกครั้ง คือจะว่าไปแล้วเนี่ยนะในเรื่องของการตลาดเนี่ยเพราะว่าตลาดนี้เนี่ยเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหม่ นะฮะคู่แข่งเราไม่เยอะ การที่จะ position ตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผมนะฮะ สิ่งที่สำคัญสำหรับผมตอนนี้ก็คือการที่จะ ต้องการให้คนรู้ว่าเรามีอยู่ตรงนี้ รู้ให้คนรู้ว่าเรา offer อะไรบ้าง แต่ในเรื่องของ positioning เราพยายามที่จะ position ตัวเองเป็น จะว่าไปชื่อก็บอกอยู่ก็คือ Urban Playground ก็คือเป็น Urban Hips Area สำหรับคนรุ่นใหม่วัยทันสมัยมาออกกำลังกายนะฮะ อย่างหนึ่งที่เห็นกันเยอะก็คือคนชอบถ่ายรูปปีนเขาใส่ชุดโยคะ ซึ่งก็จะดูสีสดใส แล้วก็ถ่ายรูปลง Instagram อันนี้เนี่ยก็กลายเป็นการ marketing ไปในตัวสำหรับเรา ซึ่งโซเชียลมีเดียสำหรับเราเนี่ยเราใช้เป็นสื่อหลักในการโฆษณาอันหนึ่งคือผมคิดว่ามันทำให้ข้อมูลของเราหรือว่าสถานที่ของเราเนี่ยได้ถูก spread ออกไปเร็ว แล้วก็คนได้รับรู้กว้างขวางนะฮะแล้วถ้าเกิดคุณเห็นว่าเพื่อนคุณมาปีนคุณก็อยากมาปีน คนอื่นปีนกันว่าเอ้ยเราก็เห็นเราก็อยากทำบ้าง เพราะฉะนั้นผมใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นสื่อในการที่จะโฆษณาเป็นหลักนะ จุดมุ่งหมายหลักๆของเราเลย คือเราต้องการให้คน หันมาเล่นกีฬานี้กันมากขึ้นนะฮะ ไม่สำคัญว่าจะปีนที่ยิมไหน ไม่สำคัญว่าจะปีน outdoor หรือ indoor แต่เราต้องการเห็นคนปีนกันมากขึ้น เพราะเรามองว่าถ้า คนปีนกันมากขึ้นพายของ industry นี้ก็จะใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ใน industry นี้ benefit เราก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วเราก็อยากที่จะเห็นมันโตขึ้น